ไม่ทำทานขอมุ่งรักษาศีลและปฏิบัติธรรมเพียงอย่างเดียวได้หรือไม่ มันก็ได้ถ้าเรามีความมั่นอกมั่นใจและแน่นอนในวาสนาบารมีของเราว่าเราจะปฏิบัติธรรมแล้วสามารถบรรลุมรรคผลถึงขั้นอนาคามีได้ภายในชาตินี้ ถ้าเป็นพระอนาคามีแล้วไปเกิดบนชั้นมาชั้นมหาพรหมชั้นสุทธาวาสก็ไม่ต้องกังวลเรื่องทานบารมีไม่ต้องกังวลเรื่องทิพยสมบัติใดๆอีกแล้ว นี่แหละถ้าเรามั่นใจก็ไม่ต้องให้ทานอีกต่อไปแล้ว แต่จริงๆแล้วเราไม่ให้ทานเพราะอะไร ไม่ให้ทานเพราะเราไม่มี ถ้าตรงนี้ก็ถือว่า โอเคแล้วเราให้ทานบารมีมาจนไม่มีจนหมดตัวไปหมดแล้ว ก็ไม่ต้องพะวงเรื่องทรัพย์สินเงินทองอะไร แต่ถ้าเราไม่ให้ทานเพราะเราขี้เหนียว หรือเราหวงทรัพย์สมบัตินั้นไว้ ขอกอดทรัพย์สมบัตินั้นไว้ และขอปฏิบัติธรรมเพียงอย่างเดียว นี่แหละแปลว่าเรายังมีความขี้เหนียวอยู่ ถ้ายังมีความขี้เหนียวอยู่ อย่าว่าแต่พระอนาคามีเลย พระโสดาบันเรายังจะเข้าไม่ถึงธรรมะข้อนี้เลย เพราะพระโสดาบัน จะไม่ขี้เหนียวแล้ว ท่านจะให้ทาน ให้ทานอย่างมากเลยทีเดียว นั่นแหละ ดังนั้นเราจะต้องดูว่าเราไม่ให้ทานเพราะอะไร เราไม่รักในการทำทานเพราะอะไร เราหวงที่จะแบ่งปันคนอื่น เพราะเรายังคิดอยู่ว่าทรัพย์สมบัติเราหามายาก เรื่องอะไรเราจะแบ่งปันให้คนอื่นมีความสุข ถ้ายังมีความคิดแบบนี้ เราจะไม่ได้เข้าถึงความเป็นพระอริยบุคคลเลยแม้สักขั้นเดียว ดังนั้นเราจะต้องเท่าทันกิเลสของตนเองให้ดีๆ แต่ถ้าเราไม่มีจริงๆ เราก็ไม่ต้องพะวงแล้ว อันนั้นเราเหมาะสม เราสามารถเป็นสมณะเพศได้เต็มรูปแบบ หรือไม่ ก็มีความเป็นสมณะในความเป็นฆราวาส เช่นเราเป็นคนจนอยู่แล้ว ดังนั้นก็ไม่ต้องพะวงเรื่องการให้ทาน ไม่เป็นไรเลย เราสามารถสร้างทานบารมีที่ไม่เกี่ยวกับทรัพย์สินได้ ให้เหมาะสมกับศักยภาพของเรา เพราะศักยภาพทางด้านทรัพย์สินเงินทองเราไม่มีที่จะบริจาค เราก็บริจาคหยาดเหงื่อแรงงานของเราเป็นน้ำใจได้ บริจาคการให้ทาน การให้ความรู้แบบนี้ได้ แต่ถ้าเรามีเงินทองเราจะต้องไม่นิ่งนอนที่จะนำเงินทองนั้นออกมาใช้ในทางที่เป็นให้ทาน เพราะบางคนไม่ชอบให้ทาน แต่ยังชอบใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ยังกินยังเที่ยวดื่ม ได้อย่างเต็มที่ ยังเที่ยวหรูเที่ยวแพง ยังช้อปปิ้งกระจายแบบนี้ แต่ แต่ไม่ชอบการให้ทาน อยากจะบำเพ็ญเพื่อพระนิพพานอย่างเดียว นี่แหละมันน่าอันตรายสำหรับความคิดเช่นนี้ สำหรับคนที่มีเงินทอง จะไปไม่ถึงพระนิพพานนั่นเอง สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ